คือบัญชีนี้ นี่คือบัญชีสแกมเมอร์ คือบัญชีปลอม
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะมีรถสปอร์ตใช่ไหมมีการใช้ชีวิตดูดีนู่นนี่นั่น
อ่าเหมือนยุทธจริงเลย
ใช่ แต่มันเป็นยุทธ
เออลงเยอะ เออ
นี่ เดี๋ยว นี่มีอะไรมีพอสใช่ไหมรถสปอร์ตบ้านใช่ไหม
อ่า
บ้านคุ้นๆไหมเออบ้านมีแล้วนี่รูปใครอ่ะ
อากามิน
แล้วลงเมื่อปีไหน2021
อ่าใช่ใช่
อันนี้จะมีรู้จักคนไทยยัง
ยัง
ยังนี่ปีอะไร2000เท่าไหร่2024
อ่าใช่ใช่
รูปนี้เมื่อ3 ปีที่แล้ว
อ่า
แล้วรู้ป่ะรูปนี้ลงไอจีลงในแอปม่วงกามินปีอะไรรู้ไหม
ฮึไม่รู้
ถ้าบาสเห็นบาสคิดว่าไง เฮ้ย ลงก่อนเรามาเจอกามินว่ะบาสสงสัยไหมเฮ้ยเขาอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วว่ะ
ก็คงคิดว่าเขาเป็นเพื่อนกันรู้จักกันเขาถึงมีรูปส่วนตัวแบบนี้
แต่ไม่ใช่รูปส่วนตัวไม่ได้ส่วนตัวเลย นี่ไอจีเจมิน ตะกี้ปีเท่าไหร่2000เท่าไหร่นะ2021
อ่า2021
รูปตะกี้อุ้มหมาใช่ไหม รูปตะกี้อุ้มหมา อะไรนึกว่าบาสรู้วะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเนี่ยหลายคนพี่เขาบอกเขาก็ยังสงสัยอยู่เลย
ก็บอกสดใช่ ไม่แน่นะกามินอาจจะมากดไลค์มาทักหาก็ได้นะถ้าบาสช่วยเจมินอะ ในสิ่งที่เจมินไม่ได้ทำนะ ไหนวะรูปเลยวะ
นี่ ไม่กล้าแล้วตั้งแต่ตอนเป็น5%ก็ทำก็ผิดหวังไว้เยอะแล้ว
อย่าไปคิดมากคนเรามันกลับลำกันได้
ยังรู้สึกผิดไม่หายเลย
นี่ เห็นไหมรูปเดียวกันปะ
อ่ารูปเดียวกัน
ปีอะไร
1919
ตะกี้ปีอะไร
อ๋อ2 ปีลงก่อนสองปี
ใช่ ถ้ากับว่ารูปเนี่ยมันเอาจากเจมินแน่นอนเจมินเคยลงไว้รูปเดียวกัน เราไปดู story ต่อ
อือฮะ
บาสจำให้ดีนะเราไปดูใหม่
เออ
บาสจำชื่อยูทให้ดีนะ
อ่าอ่าอ่า
เราบาสจำรูปนี้ให้ดีนะ
รูปอะไรวะนะ
รูปนี้ปีอะไร2022นะ
อ่าอ่า
บาสจำรูปนี้ให้ดีนะ ไปกันต่อ
นี่มันซับซ้อนเลย
ไป อันนี้คือสตอรี่เจมินนะที่4 อ่ะเราไปดูปีเลย ไล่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  เร็วๆมีรูปหมาไหมปีตะกี้มันจะเป็นปี2019อ่ะเราดู2019อันนั้นจะมีรูปใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นคลิปอ่ะ แต่อันนี้จะเป็นคลิป ก็คือน่าจะรูปนั้นก็คือปีเดียวกัน
อืม
แต่อันนี้จะเป็น story แล้วเราไปดูปึ๊บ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 กดไป กดไป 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 กดไปปี2022อ่ะที่ไอ้นั่นเอารูปมันลง
อืม
ไอ้รูปมันเรา2021ไอ้รูปมันนั้นมัน2ปีปี2021ถูกไหมไอ้สแกมเมอร์อ่ะ
อ่า
กามินฝ่าจะรู้ตัวคือปี2022เลยนะ
ยัง
2021นี่
ยัง21อยู่
บัญชี
โอ้
K ขีดเหลืองเห็นปะ KYL แล้วเห็นรูปนี้ไหม
โอ
รูปมันยังอยู่
้ อ๋อเขาเอามาโพสต์ว่ามีคนปลอม
แล้วรูปก็มีเต็มเลย คือมันปลอมคือมันซ้อนคือมันปลอมตั้งแต่กามินยังไม่มาเจอไม้มาไทยแล้วคนไทยยังไม่รู้จักเลย
อืม อืมคล้ายๆของไทย
แล้วกามินลงไว้ปีเมื่อไหร่นี่ story ปี2022กามินมาปีไหนปากามินมาเมื่อต้นปี
อ๋อ
บัญชีเดียวกันไหม
โอ้
มีรูปไหม
เออเออเออ
เข้าใจไหมทำไมรูปมันถึงมาก่อนการเข้าใจไหม แล้วมันไม่ใช่มีแค่แอคเดียวนี่มันมีอีกแอคนึง นี่ก็ใช่อันเดียวกันแล้วเขาก็ลงเนี่ยถ้าเกิดใครไปแปลเนี่ยก็เหมือนกับว่าใช่คุณกามินไหมอะไรเงี้ยเขาส่งมา เห็นไหม แต่มันเลือกมันลบรูปไปบางรูปแล้วเหลือรูปกามินรูปนึง พอเสร็จปุ๊บเราไปดูต่อเราไปดูบัญชีเดิม
คิดแม่งโคตรเหี้ยเลยแม่งไม่เหมือนปลอมเฟซของไทยเลย
นี่ไง เนี่ยนี่บัญชีชื่อบัญชีเดียวกันไหม
เออ
รูปไหมเป๊ะไหม ปี2022ไหมทำไมถึงมาก่อนการ เข้าใจ บางทีมันลบรูปแล้วมันก็ลงแล้วรู้ไหมนี่คือใคร คนนี้คือคนเวียดนามที่มันลงเนี่ย
แล้วรูปโปรมันก็ไม่ใช่ตัวมันด้วย เออ
ใช่
เออ
แล้วนี่เราไปดูบุคคลเราไปดูคนจริงนี่คือคนนี้ที่โดนแอบอ้าง
ดูตรงแล้ว อ๋อโอ้มีหมดเลยนี่วะเนี่ย
นี่คนนี้คนนี่
เออ
รถพอสนี่น่าใช่ไหม ออกกำลังกายเดี๋ยว
ไม่ชัดไม่ชัดรูปนี้
พอส
อ่าหน้ารถหน้ารถเออเออเออ
สีเดิมไหม นี่เขามีลูกเขามีครอบครัวแล้วคนเนี้ยเขาเป็นนักธุรกิจเวียดนามนี่รถไหม
เออ
เดี๋ยวไปหารูปบ้านดีกว่าที่ว่าบ้านอ่ะเราลองไปหากันว่าจะเจอไหมบ้านที่มีพอส จำได้ไหม พอสจอดข้างๆแล้วมีบ้าน
อ่า
นี่ถ้าเกิดแบบต้องขอบคุณทีมหลังบ้านนะที่ส่งข้อมูลมาให้ไม่งั้นนี่ก็คิดว่าเป็นแฟนเก่ากามินจริงๆนะ เพราะว่ารูปแม่งลงตั้งแต่ปี2021แต่ถ้าเกิดแฟนเก่าอ่ะมันก็คือแฟนเก่าอ่ะมันจบไปแล้วถูกปะไม่ควรเอามาเล่นด้วย
โอ้ใครจะไปรู้อะ
เพราะว่ามันก็ไป2021อ่ะ ถูกปะบาส แต่อันเนี้ยแฟนเก่าก็ไม่ใช่แถมไอ้สแกมเมอร์อีก
ไอเนี่ยคือคนที่มาเปิด TikTok เนี่ยไอชื่อเนี่ย
มันก็นั่นแหละมันทั้งปลอมหมดเลย
ไอที่บอกว่ามันจะมาแฉอะไรนู่นนี่นั่นแล้วบอกไอ้นี่ไง
อ่ะอีแฉอีกคนนึงอีกคนนึงไม่ใช่คนนี้แฉอีกคนนึง
เอาไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ คนนี้คือโดนไหนวะ
มันโดนเพ่งเล็งเยอะจังวะเนี่ยกามิน
นี่รูปนี้ปะ รูปนี้ปะตะเกียเหมือนกันปะจักรยานจอด
อือ
ไหนดูพอ
เลยแล้วเหรอพี่บอกเลยแล้ว
ไหนอะเลยไหนอะ
ไม่รู้พี่ก็บอกเลยแล้วอ่ะ
ที่เป็นบ้านกับพอยังไม่เลย เพราะว่ารูปคนนี้เขาลงอัพเยอะแต่ไอ้นั่นน่ะมันเลือกลงแค่บางรูปไง
ตื่นอะไรอ่ะพี่เขาหาข้อมูลกันอยู่พี่ใจเย็นๆดิรอดูก่อนดิเปิดใจรับนิดนึง เฮ้ย
พวกซอมบี้มันเห็นมันทนดิ้นไม่ได้ไงมันเห็นความจริงมันก็ แบบ
ไม่งั้นเราจะโดนคนอื่นเสียบง่ายๆเลยนะเว้ยเออ อืม
นี่โอเค โอเคนะจบไม่ต้องดูละรูปมันเยอะขี้เกียจหา
เออ
เพราะว่าแม่งปลอมกันมากี่ปีแล้วไอ้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ไอ้ที่บอกจะแฉเออนั่น
เออไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมแค่กามินกดไลค์แล้วคิดว่าเป็นแฟนเก่าแฟนเก่าส้นตีนไอเนี่ยมันเป็น FC กามินมันตามกามินกามินเคยเล่นละครเวทีนะ อย่าลืมกามินเคยเล่นละครเคยไปเล่นเป็นตัวประกอบซีรีส์ในเกาหลีนะแล้วก็มีถ่ายโฆษณาเป็นเครื่องดื่มนะกามินเขาก็มีผลงานฝั่งนู้นนะแต่อาจจะไม่ได้ดังมาก ไอตัวนี้ใช่ไหม ไอตัวเนี้ยที่ว่าเม้นขอโทษขอโทษอ่ะคือมันไปเม้นขอโทษมันคงไปเม้นกวนกามินไว้อะไรเงี้ยมันก็เลยมาเม้นตามมาขอโทษเหมือน FC ที่ตามขอโทษไอดอลอ่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะให้ดูต่อ ตัวเดียวกันไหม มันไหมใช่มันไหม
เออเออ
ไอสตอมันไม่ได้ลงใน IG มันลงเป็น story พอ story วันหนึ่งเนี่ยมันก็หายแล้ว ซึ่งคนไทยเขาก็ cap มาไว้ ซึ่งอันเนี้ยรูปเนี้ยมันลงวันที่เขาประกาศตัวเป็นแฟนกันด้วยซ้ำ วันที่เจมินกับสุดหล่อเขาประกาศตัวเป็นแฟนกันที่โฮมโปรอ่ะที่รักที่รักอ่ะเนี่ยไอเนี่ยมันลง story วันนั้นเลยผมจำได้แต่ว่ารูปอ่ะผมคิดว่าไม่มีอะไรแล้วคิดว่าเขารักกันก็เลยลบไปแต่พอดีว่าผมก็ไปขุดกลับมาได้แต่ว่าไม่ได้ขุดจากของผมนะขุดจากคนอื่น ถ้าเกิดขุดจากของผมนะแม่งจะมีวันที่ที่ cap เลย
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยว่ะพี่นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยอ่ะนี่เอาไปดูไปหาดูคลิปนี้ก็ได้ช่องนี้นี่ชัดเจนนี่วันที่เท่าไหร่ เดือน 4 20อันนี้ช่วงสงครามอันตรายปะที่กามินกับเกาหลีปะ
เออฮะ
คนเดียวกันปะ อันนี้คือใครอันนี้จากไอจีผู้หญิงนี่ไอจีผู้หญิง เห็นปะใช่ไอ้ตะกี้ปะ คนเดียวกันไหม
เออ
คงไม่ใช่กามินเนาะแต่ผู้ชายอ่ะคนเดียวกันเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ผู้ชายจำได้
แล้วนี่ขนาดนี่คือมันลงตั้งแต่นะคงไม่ใช่แฟนกับโอ้โหถ่ายกอดคอเงี้ย คงไม่ใช่เพื่อนอะมั้ง อ่ะดูอีก
เอออย่างเงี้ยชัดเอออย่างเงี้ย
เนี่ยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
วันที่เดือน 4นี่เมษาเลยนะ20มีอีกยังไม่จบ ของมันเนี่ยลงเนี่ย2 ชั่วโมงที่แล้วนะอันนี้คือแคปมาตั้งแต่สักชาติหนึ่งนะแต่ตอนไปแคปเนี่ย2 ชั่วโมงที่แล้วนะ ใช่ไหม วันที่ 4:20
อือฮึ
4:20อันนี้ดูไปแล้วอันไหนอีกยังไม่ได้ดูอันนี้ดูไปแล้วอันไหนอีกอันนี้ ก็คือนี่ให้ดู มันไม่ได้ลงรูปไงมันลงไป story แล้วพอ story หมดเวลามันก็หายไป โชคดีที่คนไทยแคปไว้
ใช่เหรอพี่เขาทำเพราะแค่อิจฉาจริงเหรอเรื่องพวกเนี้ยมันเกินเบอร์แค่อิจฉาไหม่
ไอเนี ยไม่ได้ทำหรอกไอเนี่ยมันคงแบบไปเม้นตามไว้แล้วก็เหมือนก่อกวนกามินกามินก็แบบไม่มีอะไรก็ปล่อยให้มันเม้นไม่งั้นกามินถ้าเกิดคนมันจะมีชู้มันจะปล่อยให้มันนั่งเม้นนั่งขอโทษหนึ่งวันที่ 1วันที่ 2วันที่ 3เหรอ แล้วก็มันก็ตามกดไลค์กามินทุกอย่างคนก็ไปคิดว่าทำไมกามินไม่บล็อกแฟนเก่าซึ่งมันไม่ใช่แฟนเก่ามันก็บอกเคยบอกว่ามันไม่เคยเดทกับกามิน
อือฮึ
อ่ะแล้วอยู่ดีๆเหมือนมีคนไม่รู้เนี่ยมันหาแสงหรือยังไง
อืม
อยู่ดีๆมาโพสต์ข้อความนี้ตอนที่มีดราม่า ซึ่งมันลบไปแล้ว อันนี้นี่แคปทัน
อันนี้ อ่าอันนี้ดูทัน อันนี้เคยเห็นผ่านตา
มันเหมือนมีคนส่งสคริปต์ให้ไหม เนี่ย อ่านอ่ะ ให้ไหมแล้วทำไมมึงต้องลบอ่ะ มึงกลัวพี่เจพาวเวอร์พี่กามินเล่นไงเพราะว่าพี่เจกามินออกมาแถลงแล้วที่ว่าเป็น story ที่เป็นภาษาอังกฤษว่าคนเนี้ยไม่ใช่